อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู แกงไก่ใส่มันฝรั่งค่ะ หอมอร่อยถึงเครื่อง มาทำเครื่องแกงกันก่อน นำพริกแห้งมาใส่ในโขลกแล้วโขลกให้ละเอียดค่ะ ตามด้วยกระเทียม หอมแดง ตามด้วยกะปิ ขมิ้นผง จากนั้นโขลกให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ โขลกเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อน นำมันฝรั่งมาแบ่งครึ่งแล้วหั่นตามใจชอบได้เลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อน เราไปเริ่มทำแกงกันค่ะ ตั้งหม้อเปิดไฟ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนเราใส่เครื่องที่เราโขลกไว้ค่ะ ผัดให้หอม ขั้นตอนนี้บอกได้เลยว่ากลิ่นหอมขึ้นจมูกเลยทีเดียวค่ะ กลิ่นหอมได้ที่แล้วใส่ไก่ลงไปในหม้อ จากนั้นผัดไก่ให้สุก พอไก่ได้ที่แล้วใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำปลา สามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก สองช้อนโต๊ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่มันฝรั่งลงไป ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชา ตามด้วยผักชีฝรั่ง คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูแกงไก่ใส่มันฝรั่งค่ะ หอมอร่อยถึงเครื่อง ลองทำตามกันดูนะ